อ่าเจริญพรยาย
จ้า
อ่ายายอยู่คนเดียวเหรอ
จ้า
ยายมีครอบครัวไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มี
อยู่คนเดียวมาตลอดเลยเหรอ
จ้า
อ๋ออายุเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบสองแล้วมั้งเกิดเก้าสองอะ
เออ เออเจ็ดสองแล้วเหรอ
ถึงเนี่ยยัง วันที่สองเมษาผมจะได้เจ็ดสิบสองเต็มมั้ง
อืม
เกิดเก้าสองอะ
ก็ แล้วหุงหากันเองเหรอ
จ้าจะทำเองทั้งนั้นแหละ
เออ ทำเองงั้นน่ะนะ
จ้า
เออ
หาพรรักเองช่วยเหลือตัวเองได้ตอนนี้นะ
อืม ช่วยเหลือตัวเองได้นะ
จ้า
ทำบุญวัดไหนอ่ะ
วัดหนองน้ำเจียกมั่งแล้วก็ตอนนั้นอาจารย์ดำเขาอยู่เนี่ยนะฉันก็ไปเขามารับฉันทุกวันพระ
อ่า
จ้าแต่นี่เขาเขาเสียไปแล้วมั้ง
น่า เออ
จ้า
อ๋อ นัดไปทำบุญบ่อยไหมล่ะ
ตอนนั้นไปทุกวันพระอาจารย์เขามารับนะนะ
ไม่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยไปไหม
ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วไกลบาทที่ที่บ้าน
อ๋อใส่บาตร
ขา
ไม่ไหวเหรอ
ตอนนั้นเดินไง พลิก
ขาพลิกเหรอ
<laughs> จ้าต้องใช้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ที่
แล้ว อ๋อนี่เหรอ
จ้า
อ๋อ แล้วแล้ว
สี่ขา
แล้วมีโรคประจำตัวไหมเนี่ย
โอ้โห ท่าน
ฮะ
เยอะ
เยอะเหรอ
จ้า
มีอะไรบ้างอะ
เบาหวาน
เบาหวาน
หัวใจ
หัวใจ
น้ำท่วมปอด
น้ำท่วมปอด
จ้า
ความดันมีไหม
มีพร้อม
ความดันด้วยนะโอ้โห
จ้าเขาเรียกมาหมดเนี่ย
เออเอามาเอามาเอามาเยอะเลยยายเนี่ย
<laughs>
เอามาเยอะเลยหยุด
เอามาเยอะแล้วขี้เกียจด้วยนะไม่ใช่ขยันแล้ว
รักษาที่ไหนอะ
เสนาจ้ะ
เอามาเสนานะ
จ้า
สี่เดือนไปไปรับยาที
ตอนนี้สองเดือน
อ๋อสองเดือนเลยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
สมัยนั้นสี่เดือนร่างกายเรายังแข็งแรงกันนี้จ้ะ
อืม
ทีนี้เรื่องเยอะ
อืมอ๋อยายก็อยู่คนเดียวนะ
จ้า
อืมดูแลตัวเองมาตลอดนะ
จ้า
อืมแล้วก็ มีบัตรอะไรบ้างมีมีมีบัตรคนแก่มีไหม
มีค่ะมี
มีบัตรมีบัตรผู้ผู้สูงอายุได้เท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดร้อยแล้วจ้ะ
เจ็ดร้อย
จ้า
มีบัตรประชารัฐไหม
มีมี
ได้เท่าไหร่ สามร้อย
ตามสามร้อยแล้ว
สามร้อย
ตอนนั้นก็ให้เท่าไหร่ก็เพิ่มมาห้าร้อยแล้วก็หมดแล้วจ้ะ
อ่านะอ๋อก็
จ้า
ใช้จ่ายไปอะนะที่ได้มานะแต่เดือนแต่เดือนใช้จ่ายไปนะ
จ้า จ้า
อืมอาตม
ก็ไม่มีใครมาให้อะไรเราเนี่ยแต่
จ้ะ นี่ยายอาตมาเนี่ยมาจากวัดเจ้าเจ็ดในนะ
จ้า
วัดเจ้าเจ็ดในนะ
เมื่อก่อนนี้ก็ไปทำงานที่นั่นแหละ
อ่า
ทำงานที่มันอาทิตย์น่ะ
ก็ มาทำกิจกรรมโครงการปันน้ำใจ นะก็จะมีสิ่งของมาให้
จ้า
โดยอาตมาติดต่อมาทางอบต
จ้า
นะนะท่านเนี่ยท่านรองเนี่ยเนี่ยท่านรองวัดเนี่ยรู้จักไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ได้ไปตอนนี้ไม่ไม่
ไม่ค่อยจักนะ อ๋อไม่เป็นไรนะเนี่ย
จ้าจ้า
เนี่ยท่านรองเนี่ยนะก็แนะนำมาว่าคุณยายอยู่คนเดียว
จ้า
นะมีอายุมากมีโรคประจำตัว
จ้า
อ่าก็จะได้รับอ่าสิทธิ์ในการได้รับการปันน้ำใจของอาตมานะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวสิ่งของมาให้อ่าสิ่งของมาสิ่งของมา สิ่งของมา
อืมขอบคุณมากค่ะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนให้
อ่า จะจะเอาวางเลยอ่าลองลองวางเลยอ่านี่ข้าวหอมมะลินะยายข้าวหอมมะลินะ
เรามัน จ้าจ้าจ้า จ้า
อ่าข้าวหอมมะลิอ่าน้ำน้ำดื่ม
จ้า
น้ำดื่มน้ำดื่ม
เมื่อก่อนนี้ไปลองตรงโน้นทีนี้ไม่ไปแล้วต้มเอา
อ่า ไม่ต้องลองนะเนี่ยมีน้ำให้น้ำ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
น้ำสะอาดครับ
อ่าเดี๋ยวก่อน
จ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันเอาวางวางวาง
ขอที่มากันนี่ขอให้อายุยืนยืนกันให้อยู่กัน
จ้านี่กุนเชียงนะหนึ่งกิโลอย่างดีนะ
จ้า จ้าจ้า
อ่า อ่า อ่ามีปลากระป๋อง
จ้า จ้า
ปลากระป๋องอ่ายาย แล้วก็น้ำมัน น้ำปลาแล้วก็ซอสนะยายนะ
จ้า จ้า จ้า
อ่าไข่ ไข่ไก่นะ
จ้าจ้าขอบคุณมากเลยค่ะขอให้
กินไหมเนี่ยกินไหมไข่ไก่เนี่ย
อินทั้งนั้นนะใครไก่ใครเป็ด
ยายเอาไปเอาไปขายไม่ได้นะ
<laughs> นะ มามา เอาจ้ะ อันนี้มีนมมีขนมนะยายนะอ่านมต้องกินนะบำรุงนะคนแก่
จ้า จ้าจ้าจ้า
อ่าลองมอบให้หน่อย
จ้า
ยายรับไว้
อ่า
ยายรับไว้
อ่าแล้วก็มี
จ้า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆมาม่าอะไรนี่นะ
จ้าจ้า
แล้วก็ผงซักฟอกนะยายนะ
จ้าจ้า
อ่า อ่าไปข้างหลังได้ไปข้างหลังได้ไปข้างหลังได้
ขอให้ ขอให้อยู่เป็นร้อยกันทุกคนเลยนะคะ
อ๋ออ่าอ่าเดี๋ยวมีตังค์มาให้ด้วย
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อ่ายาย เดี๋ยว ให้ท่านรองมอบให้นะอ่าท่านอ่าท่านรองมอบให้ตังค์ให้หน่อย
จ้าจ้า
ครับผม
อ่า
ครับ
ก็เอาไว้ใช้จ่ายนะยายนะ
จ้าจ้า
อ่าน้ำวันนี้ฉันกลับก่อนนะยายนะ
กลับเลยไงคะ
จ้าจ้า
อ่า
ครับครับ
จ้าจ้า